ขึ้นมาแล้ว ต่อจากซีนที่แล้วนะ อันนี้ ขึ้นมาอยู่ข้างบน ต้องใช้ระยะห่างสักหน่อยเพราะ น้องตะพาบเขาระแวง มีเหตุการณ์ที่เขาต้องจดจำเพราะเขาระแวง มารับอาหารละเศษอาหารมีข้าวมีกล้วย กินได้แล้ว นี่น่าจะเป็นลูกตะพาบลูกตัวลูกนะ อายุน่าจะไม่เกินถึง2 ขวบ อาตมาจับดูอยู่มันเล็กเล็กเล็กละ ได้ปี2 ปีประมาณนี้ส่วนแม่เนี่ยตัวเบอเริ่มกว่านี้ไม่ขึ้นอันนี้เป็นลูก แล้วก็ยังมีตัวเล็กกว่านี้อีกประมาณ นิดนึง คือเป็นน้อง นี่แหละลักษณะการขึ้นมาของตะพาบก็จะเป็นแบบนี้ อาหารที่วางไว้เมื่อสักครู่อาหารให้ปลาก็ให้ปลาส่วนตรงนี้วางไว้เนี่ย ก็เพื่อให้ตะพาบ เห็นได้แค่นี้เขาก็อายแล้วแหละเขาระแวงเขาไม่ขึ้นมา ได้คอยดูไป หมู่ปลาก็ยังแหวกว่ายอยู่นะยังไม่ไปไหน ปลาตะเพียนปลาดุก ปลาสารพัดแหละ ปลาดุกรัสเซีย ปลาอะไรอีกเยอะแยะ นะเขาก็จะอยู่ประมาณนี้แล้วก็ขึ้นมา หรือก็หายละ เดี๋ยวนะ นะ 3.5 ชัดขึ้นมาหน่อย อยู่ไกลกว่านี้ก็ไม่ไหวอยู่ใกล้กว่านี้เดี๋ยวก็ จะระแวงไม่ขึ้นมาให้เห็น เห็นแค่ส่วนหัวส่วนตัวน้อยนึงไม่เห็นทั้งตัว ตะพาบ สระที่นี่นะ เท่าที่จำได้อาตมาจำได้เมื่อ 30-40 ปีที่แล้วมีตะพาบเลี้ยงไว้ มานานแล้วแหละ แต่ก่อนนี้มีแต่ภาพหนังนะบ้านเราเรียกตะพาบหนัง4 คน 5 คนชายนะแบ่งหาไม่ขึ้น ใหญ่มาก แต่ตอนนี้ก็เหลือแต่ตะพาบก็เรียกตะพาบอะไรตะพาบกระดอง มันตัวเล็ก เหลืออยู่2 ตัวพ่อแม่แล้วก็ตายไปตัวเหลือแม่แล้วก็มีลูกอีก2 ตัว รวมแล้วเป็น3 ตัวให้เรามองให้เราดูอยู่ วันดีขึ้นดีเวลาดีเขาขึ้นมากิน ถ้าไม่เจออีกก็น่าไปกินหรือว่าปลาดุกมันขึ้นมาเอาหัวมา เอามาชนแล้วก็ แถกินไปนะเขาก็จะได้กินด้วย นี่ โลเคชั่นไม่ดี เพราะว่าริมสระน้ำก็มีฝั่งที่ชันสูงมาก ไม่เหมาะ ไม่ตั้งให้ดูได้มันก็ย้อนแสงหน่อยดูไม่ชัดเจน นะ อยู่ประมาณนี้ ก็น่าจะประมาณ ใหญ่มากใหญ่พอสมควรนะ เอารอบๆแต่ก่อนนี้ ก็กว้างใหญ่กว่านี้น้อยหนึ่งแต่ตอนนี้มีการถม มีการปรับปรุงอะไรขึ้นมามันก็แคบลง ก็ ถ้าใช้น้ำที่นี่ในการอุปโภคบริโภคก็ได้ทั้งปีนะไม่เคยขาด แต่ไหนแต่ใดมา อาตมาเกิดมาก็เห็นแล้วสระใบนี้ อันนี้ปลารัสเซีย เขาก็จะขึ้นมาอย่างเงี้ยตัวเท่าขา ตัวเท่าหัวเข่าเรา ขึ้นมากิน มีอะไรก็กินหมดแหละที่นี่ไม่มีอาหาร ไม่มีพืชน้ำไม่มีผักตบผัก สาลงสาหร่ายหรือพืชน้ำไม่มีเลยมีแต่ใบหญ้าริมฝั่งริมขอบสระที่มันต้องกิน มันก็ต้องกินทุกอย่างที่ลงไปใบมงใบไม้พืช หรือว่าเศษอาหาร น้ำไม่ได้ไปไหนไม่ได้หมุนเวียนระบายเลยขังตายอยู่อย่างเงี้ย แต่ถ้าไม่มีพืชน้ำมีจอกมีแหนมีผักตบชวาเข้ามานะก็จะมีอากาศออกซิเจนฟอกแล้วก็จะมีพืชมีสัตว์น้ำอย่างอื่นขึ้นมาบ้างก็ไม่มีอะไรเลย นะนี่หน้าหนาวอีกไม่กี่เดือนนะแล้วก็ต่อไปก็หน้าแล้งปีหน้าโน่นแหละหน้าฝนเต็มที่ก็ได้เท่านี้ก็เหลืออีกเยอะก็จะล้นฝั่ง พอสมควร ขึ้นมากินแล้วก็ลงไปขึ้นมากินก็ลงไป ดูเห็นถึง ธรรมชาติ ดูแล้วมันก็สบายอกสบายใจ นะ ดูแล้วก็ เอามีแต่สิ่งที่ดีๆที่เราต้องคิดต้องมองนะ ชีวิตคือเพื่อนร่วมทุกข์ร่วมสุขกัน อะไรที่เราให้กันได้แบ่งปันได้ช่วยเหลือกู้คืนได้ อยู่ร่วมโลกอยู่ร่วมสังคมเดียวกันเราก็ให้กัน อย่าไปดึงกันแย่งกันชิงกัน มันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรหรอก มีน้อยก็อยู่กันแบบน้อยมีมากก็อยู่กันแบบมาก ต่างคนต่างให้ ไม่มีคนรับอย่างเดียวไม่มีคนให้อย่างเดียวก็ต่างคนต่างให้ต่างคนต่างรับแบ่งกันรับแบ่งกันให้ก็อยู่กันไป สังคมเราก็อยู่กันได้พึ่งพาอาศัยกันได้ก็มีเท่านี้ เอาเจริญพร